แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่ห้าร้อยสี่คมดาบอันเยือกเย็น สำหรับสัตว์บนเขาแล้วเมื่อก่อนซ่งสือชูควบคุมพวกมันไว้ไม่ให้พวกมันฆ่าชีวิตคนดังนั้นจึงไม่เคยมีความคิดนี้มาก่อน ยามนี้ได้รับคำสั่งว่าสามารถลงมือได้เคยได้รับน้ำศักดิ์สิทธิ์มาแล้วมีแต่จะโหดเหี้ยมขึ้นกว่าเดิมเป็นสิบเท่าร้อยเท่า แม้กู้จิงหยวนจะไปจากตรงนี้แล้วแต่ก็ไม่ได้คิดปล่อยคนเหล่านั้นไป เดินตามเส้นทางที่ใกล้ที่สุดหาจุดที่แม่น้ำจะต้องไหลผ่านจนเจอ แม่น้ำกลายเป็นธารน้ำสีแดงหากมองดีๆจะเห็นว่ามีชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์ลอยอยู่ในนั้น ชิ้นส่วนกระจัดกระจายและไหลลงตามธารน้ำ กู้จิงหยวนกระโดดลงในน้ำพร้อมช้อนชิ้นส่วนสีแดงทุกชิ้นขึ้นมาชิ้นส่วนศพที่กระจายอยู่ต่างเป็นของผู้ใหญ่บนร่างพันด้วยผ้าสีดำนอกจากสีดำยังมีสีฟ้าอยู่เล็กน้อย ชุดที่ซ่งวินใส่ตอนออกจากบ้านก็เป็นสีฟ้า กู้จิงหยวนรู้สึกใจหายวูบเกือบสิ้นสติกลางแม่น้ำไปแล้ว น้ำไหลเชี่ยวยิ่ง ไม่มีพื้นที่ให้ระบายความกังวลในใจของเขาได้เลย กู้จิงหยวนช้อนเศษซากของศพที่กระจายอยู่บนผิวน้ำขึ้นมามองรอยเขี้ยวของสัตว์บนศพอย่างละเอียด เป็นรอยเขี้ยวของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำขนาดใหญ่ เขาว่ายตามสายน้ำไปไม่เห็นสัตว์ขนาดใหญ่เลยสักตัวจะครึ่งบกครึ่งน้ำก็ดีหรือจะสัตว์น้ำก็ดี ไม่มีเลย กู้จิงหยวนว่ายขึ้นมาจากน้ำไม่นานนักเสื้อผ้าบนตัวก็แห้งสนิท แต่บัดนี้หัวใจของเขากลับว่างเปล่าไม่รู้ว่าตนควรไปที่ใดควรทำสิ่งใด ยังหาบุตรชายไม่เจอต่อให้เขาจะแข็งแกร่งมากเพียงใดยามนี้ก็เปราะบางได้ กู้จิงหยวนเงยหน้ามองไปทางป่าหาบุตรชายไม่เจอก็ให้คนพวกนั้นตายไปพร้อมกัน เมื่อขึ้นจากน้ำแล้วชิ้นส่วนร่างมนุษย์ที่ไร้ซึ่งแขนขาก็ปรากฏอยู่เต็มพื้นตรงหน้า กู้จิงหยวนเดินมาคนเดียวอย่างเดียวดายเสี่ยวหุยมองไปทางด้านหลังของกู้จิงหยวนครั้งหนึ่งไม่เห็นซ่งวินดวงตาของมันก็พลันแดงก่ำทันที เสี่ยวหุยข่วนกู้จิงหยวนหลายทีจนเสื้อของเขาขาดแหว่ง ทว่ากู้จิงหยวนไม่ได้สนใจการระบายอารมณ์ของกระต่าย มองไปทางกลุ่มคนที่ยังมีชีวิตกำลังร้องครวญครางราวกับหมูที่ถูกเชือดคนพวกนี้คุกเข่าอยู่บนพื้นแขนขาล้วนถูกกัดขาดเหลือเพียงศีรษะกับลำตัวที่ขยับไม่ได้แต่ก็ไม่ตาย บนใบหน้าเปื้อนเลือดสังเกตดีๆจะพบว่าคนเหล่านี้ไม่มีแม้กระทั่งลิ้น สัตว์เหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่โหดเหี้ยมนัก กู้จิงหยวนยกดาบในมือขึ้นแล้วลดลง หากฆ่าคนพวกนี้ให้ตายถึงจะเป็นการช่วยพวกเขาจริงๆ อยู่ไม่เท่ากับตายก็คือภาพที่อยู่เบื้องหน้า แม้ไม่รู้ว่าพวกเขายังมีสติได้อย่างไรแต่นี่เป็นจุดจบที่ดีที่สุดเอ่ยพร้อมกับมองไปทางนกแก้วในป่าข้าหาซ่งวินไม่เจอหยุดอยู่กลางแม่น้ำที่ไหลผ่าน คนชุดดำเหล่านั้นตายไปเกือบสามสิบคนล้วนถูกสัตว์น้ำดุร้ายกัดจนตายรู้จักสัตว์น้ำขนาดใหญ่บ้างหรือไม่ฟันของพวกมันเป็นเช่นนี้ปากใหญ่เท่านี้ กู้จิงหยวนถือดาบในมือพร้อมกับวาดบนพื้น นี่เป็นสิ่งที่เขาดูออกจากร่องรอยฉีกขาดที่โดนฟันกัดที่ศพของคนชุดดำนกแก้วแปลให้รอบหนึ่งทันใดนั้นแพนด้าทั้งสามตัวก็ร้อนรนขึ้นมา กลิ้งไปอยู่ข้างกู้จิงหยวนจับมือของกู้จิงหยวนพร้อมกับดึงไปทางน้ำพุบนภูเขา กู้จิงหยวนมองเหล่าสัตว์ป่าที่เชื่องราวมนุษย์ก็เดินตามขึ้นไปบนเขาเดินไปข้างน้ำพุเห็นมีจระเข้กว่าสิบตัวกำลังนอนคว่ำอยู่บนพื้นและมีเด็กน้อยคนหนึ่งสลบอยู่บนหิน กู้จิงหยวนทะยานข้ามไปหาในทันที ในชีวิตนี้ความเร็วของเขาไม่เคยเร็วเท่านี้มาก่อน ยื่นมือไปวางบนนอกของซ่งวินยังมีลมหายใจแผ่วเบาอยู่ กู้จิงหยวนเป็นแม่ทัพอยู่ในสนามรบรู้วิธีช่วยชีวิตเบื้องต้น จึงรีบตบหลังของซ่งวินหลายครั้งคนที่สลบอยู่ก็สำลักน้ำออกมาหลายอึกหัวใจเต้นอ่อนแรงอย่างยิ่ง สีหน้าของกู้จิงหยวนเคร่งขรึมยิ่งกว่าเดิม เขารู้ว่าควรช่วยเหลือลูกน้อยอย่างไร จึงช่วยกดบริเวณหน้าอกอยู่ตลอด พวกเจ้ายังมียาพิเศษนั้นอยู่หรือไม่กู้จิงหยวนรู้ว่าที่สัตว์เหล่านี้ฉลาดได้ก็ล้วนแต่เกิดจากการเลี้ยงดูของซ่งสือชู เขารู้ด้วยว่าสิ่งนั้นเป็นน้ำชนิดหนึ่ง แต่สตรีผู้นั้นอยากให้สิ่งนี้เป็นความลับเพียงหนึ่งเดียวของนางเขาจะไม่ไปละลาบละล้วง ยังให้ความร่วมมือแซงทำเป็นไม่รู้ยิ่งไปกว่านั้นยังช่วยปกปิดตอนที่จะถูกเปิดเผยอีกด้วย เพียงนางชอบเขาก็ย่อมยอมรับได้ทั้งนั้น ทว่ายามนี้ไม่ใช่เวลามาปกปิดอยากให้บุตรชายฟื้นขึ้นมาโดยเร็วนอกจากยานั้นก็ไม่มีวิธีอื่นแล้ว ฝูงสัตว์ต่างมองหน้ากันไปมาสุดท้ายสายตาทุกคู่ก็ไปตกอยู่บนกระรอกขาวตัวหนึ่ง กระรอกมีนิสัยที่ชอบซ่อนของกินมาโดยตลอด แล้วของดีอย่างน้ำศักดิ์สิทธิ์จะปล่อยผ่านไปได้อย่างไร กระรอกขาวพยักหน้าพร้อมกับมุดเข้าไปในต้นไม้ต้นหนึ่งคุ้ยในโพรงไม้หลายทีจนเจอขวดแก้วขวดหนึ่ง สมัยนี้ขวดแก้วมีไม่มากทั้งยังหาได้ยาก แต่ยามนี้ไม่ใช่ยามที่จะมาซักไซ้เรื่องขวดแก้วกู้จิงหยวนถือน้ำเทลงใส่ปากของซ่งวินหัวใจที่เต้นอย่างอ่อนแรงก็ค่อยๆกลับมาเต้นอย่างมั่นคงอีกครั้ง ในที่สุดกู้จิงหยวนก็โล่งอก หากเกิดเรื่องใดขึ้นกับลูกน้อยจริงๆชาตินี้เขาคงไม่อาจเจอหน้าสตรีผู้นั้นได้อีก เขานั่งอยู่บนก้อนหินพร้อมกับฟังเสียงลมพัดผ่านใบไม้ยังมีเสียงร้องของสัตว์ที่ส่งมาเป็นระยะ ทันใดนั้นหูของนกแก้วขยับทีหนึ่งและสั่นไปทางด้านหลัง สายตาของกู้จิงหยวนจดจ่อ เขากำดาบในมือแน่นค่อยๆเดินเข้าไปในป่าทีละก้าว ส่วนเหล่าสัตว์จระเข้ขนาดใหญ่ที่อยู่ริมแม่น้ำนำซ่งอวินมาไว้ที่หลังของตนจ้องไปทางป่านกกระจิบหลายตัวที่เป็นสายสืบส่งเสียงร้องออกมาเป็นระยะ ป่าใคร่สงบแต่ลมไม่หยุด ที่แท้สงครามได้มาถึงแล้ว อดีตองค์รัชทายาทร้ายกาจจริงๆรู้ว่าลงมือก่อนได้เปรียบ มือของกู้จิงหยวนกุมดาบยาวไว้มั่นสะบัดฟันทีหนึ่งจนเกิดแสงเงินสะท้อนวาวบนพื้นก็มีรอยเลือดเพิ่มขึ้นมา ในขณะเดียวกันนั้นก็มีศีรษะใบหนึ่งตกลงมาจากบนต้นไม้ต่อจากนั้นจึงเป็นร่างของคนชุดดำ หนึ่งคนสองคน สิบเก้าฆ่าหนึ่งคน เทพสงครามไม่ได้เป็นแค่คำเล่าขานเท่านั้น เสี้ยวเวลาที่ซ่งวินลืมตาสิ่งที่เห็นก็คือคนที่ใส่ชุดฝึกซ้อมอย่างเรียบง่ายกำลังต่อสู้กับคนชุดดำกลุ่มหนึ่ง ร่างเงาของเขาเคลื่อนย้ายไปมาไม่มีความลนลานแทงดาบออกไปรอบหนึ่งจากนั้นก็ฆ่ามาได้อีกหนึ่งชีวิต กู้จิงหยวนไม่ได้มีความคิดที่จะเหลือผู้รอดชีวิต สำหรับเขาแล้วชีวิตของคนพวกนี้เป็นเพียงตัวเลขที่เยือกเย็นไร้ความสำคัญ ซ่งวินที่คิดว่าตนนั้นยอดเยี่ยมมาโดยตลอด เมื่อเห็นท่าทีสง่างามของกู้จิงหยวนในยามนี้แล้วทันใดนั้นก็รู้สึกว่าความยอดเยี่ยมที่ตนเองเข้าใจมาตลอดเป็นสิ่งคิดไปเอง สามารถต่อกรกับศัตรูเป็นร้อยด้วยตัวคนเดียวแล้วยังไม่หวั่นเกรง นี่เป็นสิ่งที่คนธรรมดามีได้เช่นนั้นหรือ ไม่สิแม่ทัพแห่งแคว้นไม่ใช่คนธรรมดาอยู่แล้ว ทรวงอกของซ่งวินยังคงรู้สึกอึดอัดเขานอนอยู่บนหลังจระเข้พร้อมกับจับหนามแหลมบนหลังมันไปด้วย ให้ความรู้สึกเย็นๆคล้ายก้อนหินเย็นจนทำให้บั้นท้ายของเขาเย็นตามไปด้วย ปวดท้องอยากถ่ายหนัก อดทนไว้ก่อนต้องรอให้การฆ่าฟันนี้จบลงก่อน ซ่งวินอั้นจนใบหน้าซีดขาว บนหน้าผากมีเม็ดเหงื่อผุดซึมแล้วไหลหยดลงพื้น กู้จิงหยวนตัดศีรษะคนสุดท้ายเสร็จก็โบกมือนกแก้วบนไหล่รีบบินเข้าไปในป่า ไม่นานนักก็กลับมาไม่มีคนแล้วไม่มีคนแล้ว เสียงของนกแก้วดังก้องทั่วป่า ในที่สุดซ่งวินจึงได้ลุกขึ้นเดินไปทางพุ่มไม้ก่อนจะดึงกางเกงตนเองแล้วย่อตัวลงเพราะได้รับไอเย็นจึงถ่ายสิ่งที่ทำให้ลำไส้รู้สึกไม่สบายออกมา เกิดปัญหาแล้วไม่มีกระดาษ เขามองแขนเสื้อทีหนึ่งฉีกลงมาเช็ดก้นน้อยๆของตนจากนั้นก็ลุกขึ้นแล้วเดินไปหยุดอยู่ข้างกายกู้จิงหยวนด้วยความรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่ห้าร้อยห้า เทพธิดา กู้จิงหยวนยื่นมือตบก้นของซ่งวินสองที เสียงดังเพียๆแต่อันที่จริงไม่ได้เจ็บเลยสักนิด กลับบ้านกับข้ากู้จิงหยวนเอ่ยเสียงแหบแห้งจนน่าประหลาดมองเสื้อผ้าที่เปียกปอนของซ่งวิน จึงใช้พลังภายในช่วยทำให้แห้งน้ำระเหขึ้นเป็นไอพักหนึ่งเสื้อก็กลับมาแห้งสนิท กู้จิงหยวนแบกเจ้าเด็กน้อยขึ้นหลังตนเองพร้อมกับเดินลงเขาอย่างเชื่องช้า เดินเพียงไปได้ไม่กี่ก้าวก็หันหน้ามองคนบนหลังราวกับกลัวว่าเจ้าเด็กน้อยจะปลิวหายไปกระนั้น สัตว์ที่มีสติปัญญาด้านหลังก็ตามหลังกู้จิงหยวนมาเดินตามมาติดๆจนกู้จิงหยวนลงเขาไปสัตว์เหล่านั้นจึงกลับเข้าไปในป่า โลกด้านล่างภูเขานั้นหากไม่มีคำสั่งของซ่งสือชูพวกมันจะไม่เข้าไปยุ่ง กู้จิงหยวนแบกซ่งอวินเดินเข้าไปในหมู่บ้าน คนสัญจรข้างทางเห็นแล้วต่างก็เอ่ยเย้าแหย่ไปคำหนึ่ง จากนั้นก็ต้องชะงักหยวนจิงผู้นี้ขาพิการไม่ใช่หรือ อีกทั้งรูปโฉมยังอัปลักษณ์อย่างยิ่ง แล้วหล่อเหลาเพียงนี้ตั้งแต่เมื่อใดกัน ขาไม่เป๋แล้วหรือ ตระกูลซ่งช่างประหลาดจริงคนอ้วนกลายเป็นสาวงาม เด็กผอมแห้งกลายเป็นเด็กที่ฉลาดที่สุดในหมู่บ้านกระทั่งคนขาพิการยังกลายเป็นคนที่น่าหลงไหลเช่นนี้ พิลึกนัก หรือจะเป็นเทพธิดากลับชาติมาเกิด ยิ่งคิดยิ่งรู้สึกเป็นไปได้ ยามทำงานคนในหมู่บ้านต่างรู้สึกปากจะว่างไม่ได้มักจะซุบซิบนินทากัน เพียงเวลาไม่กี่วันก็ทำเหมือนซ่งสือชูเป็นเทพธิดากลับชาติมาเกิดไปเสียแล้ว ต่างเป็นเรื่องพูดต่อกันทีหลัง เดินเข้าไปในหมู่บ้านซ่งวินที่อยู่บนหลังกู้จิงหยวนกระตุกเสื้อของเขาไม่บอกท่านแม่ได้หรือไม่ ไม่ได้ กู้จิงหยวนส่ายศีรษะเรื่องราวที่เจอมาสามารถปรับเปลี่ยนคำพูดได้เล็กน้อย แต่จำเป็นต้องบอกเรื่องที่เกิดขึ้นกับนาง การปกปิดไม่ได้แสดงถึงความรับผิดชอบนางมีสิทธิ์ที่จะรู้ ต่อให้เขาจะชอบนางหวงแหนนางแต่การชอบไม่ใช่การบอกเพียงเรื่องน่ายินดีนี่เป็นเพียงสิ่งที่คิดเองฝ่ายเดียวหรือที่เรียกว่าคิดไปเองว่าดี อีกอย่างสถานการณ์น่ากลัวแต่ก็ไม่มีอันตรายใด ท่านพ่อคนเหล่านั้นไม่ใช่กลุ่มคนเดียวกันฝ่ายหนึ่งคิดจะฆ่าข้า ส่วนอีกฝ่ายคิดจะจับเป็น ใบหน้าของซ่งวินแนบอยู่บนหลังของกู้จิงหยวนเอ่ยพร้อมกับเรียกคำเรียกขานที่กู้จิงหยวนปรารถนามานาน ได้ยินคำเรียกขานนี้ฝีเท้าก็หยุดชะงักใบหน้าที่ผ่านเรื่องราวมามากมายของกู้จิงหยวนก็พลันแดงระเรื่อหลายส่วน มุมปากค่อยๆยกขึ้น ชีวิตก็เป็นเช่นนี้พบเจอสถานการณ์น่ากลัวแต่ก็ไม่มีอันตราย เรียกท่านพ่อก็ไม่มีประโยชน์บ้านเราเป็นแม่เจ้าที่ดูแลบ้านข้าเพียงปฏิบัติตามคำสั่งเท่านั้นกู้จิงหยวนเอ่ยก่อนจะส่งสัญญาณให้เจ้าเด็กน้อยที่ขี่บนหลังเกาะเขาให้ดี ซ่งวินสูดหายใจครั้งหนึ่ง เขาพบเจอผู้คนเพศเดียวกันมาหลากหลายบุรุษส่วนมากมักจะมองสตรีเป็นของส่วนตัวหรือมองเป็นสิ่งของที่ไม่มีจิตวิญญาณ ที่เคารพสตรีเช่นคนผู้นี้พบได้ไม่มากนัก แน่นอนว่าในอนาคตก็จะเคารพคู่ชีวิตของตนด้วยเช่นกัน เพียงแต่ภายในใจที่ยังเด็กของเขายังแปลกใจมากอยู่หลายส่วนคนที่กำลังแบกเขาอยู่ไม่ใส่ใจจริงๆหรือหากสตรีเป็นผู้ควบคุมเรื่องในบ้านชื่อเสียงของบุรุษก็จะไม่ค่อยดีนัก ครั้นคิดเช่นนี้ซ่งวินรู้สึกกดดันอยู่เล็กน้อย ท่านพ่อท่านไม่ใส่ใจคำนินทาด้านนอกจริงๆหรือที่ว่าท่านเป็นพวกเกาะสตรีกินซ่งวินถาม กู้จิงหยวนหัวเราะเบาๆทีหนึ่งแล้วพวกเขาหาสตรีให้เกาะได้หรือไม่เล่านี่เป็นความสามารถอย่างหนึ่ง เจ้าก็เรียนรู้ไว้มากๆดูไว้ให้มากๆฉลาดก็ส่วนฉลาดแต่ประสบการณ์ก็เป็นสิ่งสำคัญมากเช่นกันคนเหล่านั้นส่วนมากก็อิจฉาไม่เชื่อเจ้าก็ลองดูสิลองหาสตรีฐานะร่ำรวยมาล่อลวงดูสิ ติดกับเร็วยิ่งกว่าผู้ใดเชียวล่ะเมื่อติดกับแล้วรู้สึกว่าศักดิ์ศรีของตนถูกทำลายลงรู้สึกว่าการเกาะสตรีกินอย่างเดียวนั้นไม่พอ ต้องทำให้มรดกของฝ่ายสตรีกลายเป็นของพวกเขาให้ได้พวกนั้นเป็นสวะเจ้าอย่าได้ทำตาม กู้จิงหยวนพูดย้ำตอนท้ายไปอีกครั้ง คนบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะบุรุษหรือสตรี ส่วนมากต่างก็มีความเห็นแก่ตัวกันทั้งนั้น เพราะความรักที่ง่ายที่สุดคือการเป็นฝ่ายให้ตลอดมีเพียงคนที่ไร้เดียงสาเท่านั้นที่จะทำเช่นนั้น แต่แล้วไม่ว่าจะไร้เดียงสาเพียงใดเมื่อพบเจออุปสรรคก็ต่างต้องค่อยๆเติบโตขึ้น เขาไม่อยากบอกว่าคนที่เป็นฝ่ายให้ในความรักเป็นคนโง่นั่นเป็นความบริสุทธิ์อย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่เคยได้ครอบครอง เหน็บแนมคนเช่นนั้นว่าโง่ไม่สู้เหน็บแนมความบิดเบี้ยวของโลกใบนี้ดีกว่า กู้จิงหยวนตบที่ซ่งวินเบาๆเดี๋ยวข้ากลับไปพูดเองเจ้าพักผ่อนก็พอ เช่นนั้นท่านต้องปลอบท่านแม่ข้าให้ดีเล่าซ่งวินฝากภารกิจที่หนักหน่วงนี้ไว้กับกู้จิงหยวน กู้จิงหยวนพยักหน้า คาดไม่ถึงว่าจะมีสองกลุ่ม เช่นนั้นวันนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นไม่ใช่จุดสิ้นสุด แผนการที่วางไว้ต้องปรับเปลี่ยนเสียแล้ว กู้จิงหยวนเคาะประตูห้องซ่งสือชูเห็นนางเอาพู่กันกับกระดาษมาเขียนเขียนขีดขีด แหงนหน้ามองผาดหนึ่งบนกระดาษล้วนแต่เป็นตัวหนังสือที่เขาไม่รู้จักมีแต่สัญลักษณ์ประหลาด แม้ไม่รู้ว่าสัญลักษณ์เหล่านี้เอาไว้ใช้ทำอันใด ทว่ากู้จิงหยวนเข้าใจดีสิ่งที่ออกมาจากมือของนางไม่มีมูลค่าต่ำแน่นอน ภายในห้องเงียบสงัดกู้จิ่งหยวนหยิบเสื้อออกมาชุดหนึ่งหลังอาบน้ำเสร็จก็เปลี่ยนเสื้อ ใช้ผ้าขนหนูค่อยๆซับผมที่เปียกจนแห้ง มองไปทางซ่งสือชูที่วางพู่กันและกระดาษลงลูกกลับมาแล้วผวาเล็กน้อยเจ้าช่วยไปดูอาการที อีกครู่ข้าค่อยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นบนเขาให้เจ้าฟัง กู้จิงหยวนเอ่ยจิตใจที่ร้อนรนของซ่งสือชูจึงค่อยสงบลงแล้วเดินไปทางห้องของซ่งวิน บุตรชายหลับไปแล้วทั้งชุดที่ยังไม่ได้เปลี่ยน ชุดที่ถูกกิ่งไม้บาดขาดด้านบนยังมีทรายจากในแม่น้ำติดอยู่ ดูเสื้อก็รู้ว่าประสบกับเรื่องราวร้ายแรงมา นิ้วมือของซ่งสือชูวางไปบนข้อมือของซ่งวินมองสีหน้าและความเร็วการเต้นของหัวใจหันหลังออกมาด้านนอกต้องกินยาหรือไม่ ต้องกินอยู่แล้ว แม้บุตรชายตัวน้อยจะนอนอยู่ตรงนั้นอย่างมีลมหายใจแต่ได้รับความตื่นตระหนกไม่น้อยร่างกายอ่อนเพลียอยู่บ้างต้องรีบรับการรักษา ซ่งสือชูเขียนใบสั่งยาเสร็จก็ส่งให้ป้ากุ้ย หากฝากหน้าที่ดูแลซ่งวินไว้กับผู้อื่นซ่งสือชูไม่วางใจ มีเพียงป้ากุ้ยที่ชราที่สุดถึงจะรู้ว่าต้องดูแลอย่างไรยามที่ไปเอายาก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของจริงของปลอมเพราะที่ร้านยาที่ไปเป็นของหมอสวีที่นั่นจะไม่มียาปลอม ต่างเป็นคนจิตใจดีมีคุณธรรม ซ่งสือชูคิดเช่นนี้นางเฝ้าอยู่ข้างซ่งวินครู่หนึ่งเปลี่ยนชุดให้เด็กน้อยอย่างเบามือ หลับสนิทเพียงนี้อาจเพราะเหนื่อยเกินไปและไม่ได้รู้สึกถึงอันตรายใดกระทั่งชุดถูกเปลี่ยนเรียบร้อยเขาก็ไม่ได้ลืมตาขึ้นมา ซ่งสือชูเดินออกจากห้องฝากให้ซ่งชิงซานคอยเฝ้า เมื่อกลับถึงห้องนอนมองไปทางกู้จิงหยวน กู้จิงหยวนชี้ไปทางเก้าอี้ที่อยู่ด้านตรงข้าม ซ่งสือชูนั่งลง พร้อมกับฟังกู้จิงหยวนอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนเขาอย่างชัดเจนด้วยความสงบดวงตาของนางเริ่มร้อนเผาขึ้นมา พวกนางเองที่พิจารณาไม่รอบคอบเพียงแต่เหตุใดจึงมากันถึงสองกลุ่ม มองไปทางกู้จิงหยวนเจ้าว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรกันแน่ อาจเป็นคนขององค์ชายรองอาจเป็นคนที่ฝ่าบาทส่งมาหรืออาจเป็นคนของพระชายาจากจวนจิ้งอ๋องล้วนเป็นไปได้ทั้งสิ้น องค์ชายรองจับตามองจิ้นอันอ๋องอยู่ตลอดจิ้นอันอ๋องมีความเคลื่อนไหวอะไรในมุมมองของเขาหากไม่มาเพื่อแย่งของที่จิ้นอันอ๋องต้องการหรือไม่ก็ทำลายของชิ้นนั้นเสีย หากเป็นเช่นนั้นการฆ่าคนก็ดูสมเหตุสมผล แน่นอนว่าหากองค์ชายรองยังสามารถรู้การเคลื่อนไหวของจิ้นอันอ๋องได้เช่นนั้นฝ่าบาทเล่า ฮ่องเต้ที่ควบคุมกำลังพลทั้งหมดในเมืองหลวงหากเป็นเขาจะทำเช่นไร เมื่อเทียบเช่นนี้ผู้ที่มีความเป็นไปได้น้อยที่สุดคือพระชายา แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่ห้าร้อยหกจัดเตรียมไว้ ความเป็นไปได้น้อยที่สุดไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้มาหวาจะกลับมาพอดี จึงปล่อยนกแก้วออกไปสองตัวตัวหนึ่งไว้ในพระราชวังส่วนอีกตัวหนึ่งไว้ที่องค์ชายรองส่วนทางด้านพระชายาข้ามีคนแล้ว ซ่งสือชูนึกถึงบ่าวหญิงชราอิน ช่วงนี้เมืองหลวงไม่มีนางคอยหาเรื่องสงบเสงี่ยมไม่เดือดร้อนอย่างที่บ่าวหญิงชราอินต้องการอย่างยิ่ง ต้องหาคนคนหนึ่งไปรับช่วงต่อบ่าวหญิงชราอินคิดไปคิดมาตัวเลือกก็ตกอยู่ที่จินจู เครื่องประทินผิวหลานโค้และเครื่องประทินผิวในมือจินจูขยายไปถึงเมืองหลวงแล้วของใช้ดีย่อมต้องมีเสียงชื่นชมคิดจะเข้าหาคนของจวนจิ้งอ๋องไม่มีปัญหาเลยสักนิด ซ่งสือชูสั่งให้คนไปเรียกจินจูมาเพื่อมอบหมายภารกิจ จินจูพยักหน้าเมื่อออกไปก็มีนกแก้วเพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งบนไหล่ของนาง ต่อหน้าคนนอกนกแก้วค่อนข้างสงบเสงี่ยมรู้ว่าสิ่งใดควรพูดสิ่งใดไม่ควรพูดหากเป็นนกแก้วที่ไม่อาจควบคุมแม้กระทั่งปากของตนได้ย่อมไม่มีทางนำมาใช้ส่งข่าวสารออกทำภารกิจ ทันทีที่จินจูเดินออกจากเรือนนางก็ถอนหายใจหนึ่งที ในที่สุดก็ถึงเวลาที่นางจะต้องรับผิดชอบภารกิจคนเดียวแล้ว ท่านหญิงหลินอันกลับจากภูเขาจงเห็นจินจูพอดีนางสนทนากับจินจูเล็กน้อย จากนั้นก็เดินไปทางเรือน จินจูหันหลังกลับไปมองผาดหนึ่งก็พลันแสบกระบอกตา ภายในดวงตาแดงก่ำมีหยาดน้ำตาหยดลงมา ท่านหญิงผู้ยโสของนางเติบโตจนกลายมาเป็นเฉกเช่นตอนนี้ กลายเป็นคนที่รู้เรื่องอย่างมากยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถดูแลผู้อื่นได้แล้ว จินจูรักอย่างสุดหัวใจ ในสายตาของนางต่อให้ท่านหญิงของนางก่อความวุ่นวายมากมายอย่างเบิกบานก็ย่อมมีคนคอยช่วยแก้ไขให้และจะเป็นเช่นนี้ไปตลอดชีวิต ผู้ใดจะรู้ว่าในช่วงเวลาสั้นๆท่านหญิงจะเติบโตจนเป็นคนเช่นนี้แล้ว เจ็บปวดใจหรือไม่ เล็กน้อย มองจินจูจากไปมุมปากของท่านหญิงหลินอันก็ยกเป็นรอยยิ้มขึ้นทุกคนต่างต้องมีชีวิตของตนเองขอเพียงยิ่งอยู่ยิ่งดีขึ้นสิ่งอื่นๆก็ไม่จำเป็นต้องยืนหยัดเก็บเอาไว้ข้างกาย ยืนอยู่ในเรือนรู้สึกว่าบรรยากาศภายในเรือนนั้นเงียบเกินไป ท่านหญิงหลินอันจึงเดินไปข้างกายสาวใช้เหลียนจือพร้อมเอ่ยถาม รู้ว่าซ่งวินพบเจออันตรายหัวใจก็บีบรัดขึ้นมาทันทีวิ่งไปที่โถงรับแขกกู้จิงหยวนกับซ่งสือชูที่อยู่ด้านในนั่งกันอยู่คนละฝั่งหวังหลินยืนอยู่ตรงกลางได้ยินเสียงฝีเท้าที่มาจากด้านนอก หวังหลินหันหน้ามองทีหนึ่งทันทีที่เห็นว่าเป็นท่านหญิงหลินอันใจเขาก็สงบลง ทั้งคู่หาที่นั่งแล้วนั่งลง จากนั้นก็เริ่มวางแผนการหลังจากนี้ เรื่องบนเขาปล่อยให้หวังต้าเหลียงจัดการทั้งหมดเด็กๆเหล่านั้นอายุยังน้อยยามนี้ก็ยังไม่มีอะไรต้องใช้งาน กลางคืนข้าไปรับหน่วยกล้าตายมา เพียงแต่จะจัดไว้ที่ใดทั้งหมดสามร้อยคน เมืองถงมีคนทั้งหมดแสนกว่าคนการเก็บเกี่ยวต้องใช้เวลาแล้วอีกฝ่ายจะใช้แผนการอะไรมาแย่งชิงมันฝรั่งหรือ ท่านหญิงหลินอันเอ่ยพร้อมกับมองไปทางกู้จิงหยวน ในนี้มีเพียงกู้จิงหยวนคนเดียวที่เคยสู้รบมาก่อนรู้จักกลยุทธ์การสู้รบคำถามเช่นนี้ก็ต้องถามผู้มากประสบการณ์ ไม่ได้เกี่ยวกับสถานะแต่อย่างใด กู้จิงหยวนกางแผนที่แผ่นหนึ่งหวังหลินส่งคนอารักขาในอำเภอหลัวยี่สิบคนคนอื่นๆต่างมีความสามารถในการเอาตัวรอดไม่จำเป็นต้องพะวงนัก จิ้นอันอ๋องรู้ผังเมืองของเมืองถงมากเท่าใดยามนี้ยังไม่อาจรู้ได้ ดังนั้นต้องป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นหากหวังหลินเกิดความผิดพลาด ความลำบากกว่าครึ่งปีของพวกเราจะสูญเปล่าในทันทีแต่หากนายอำเภอหลัวโดนข่มขู่ คำพูดของนายอำเภอหลัวยังคงมีอิทธิพลกับเมืองถงมากเพียงคำพูดประโยคเดียวก็สามารถทำให้คนทั้งอำเภอส่งมันฝรั่งให้จิ้นอันอ๋องได้ ดังนั้นต้องรับประกันความปลอดภัย คนที่เหลือกระจายตัวตามหมู่บ้านต่างๆพกพาอุปกรณ์ส่งสัญญาณไปด้วยหากเกิดปัญหาก็เรียกพวกเราจากด้านใน เมืองถงมีหมู่บ้านทั้งหมดสามร้อยกว่าหมู่บ้านหน่วยกล้าตายไม่พอใช้ส่วนหมู่บ้านเล็กๆก็รวม สองถึงสาม หมู่บ้านไว้ด้วยกันแล้วส่งคนไปดูแลคนหนึ่ง กู้จิงหยวนเขียนแผนของตนเองลงบนแผนที่ เมืองถงจะว่าใหญ่ก็ไม่ใหญ่จะว่าเล็กก็ไม่เล็ก โดยเฉพาะวิถีชีวิตสองปีนี้มีความมั่นคงอย่างยิ่งคนที่เข้ามาพึ่งพาเมืองถงก็มากขึ้นเรื่อยๆต้องคาดการให้ครบทุกด้าน ซ่งสือชูยื่นหน้าเข้าไปดูวิธีฝึกฝนของหน่วยพิเศษสามารถต่อสู้คนเดียวและสามารถต่อสู้เป็นกลุ่มได้การจัดการเช่นนี้ก็ไม่ผิด โอกาสที่นายอำเภอหลัวจะทรยศนั้นน้อยมาก ช่วงนี้นางไม่มีทางปล่อยซ่งวินออกไปข้างนอกแน่อยู่ในบ้านไปก็พอ ส่วนทางด้านสถานศึกษาเองก็เป็นสถานที่สำคัญเพียงแต่กำลังคนที่มาจากโม่เป่ยนั้นไม่เพียงพอเช่นนั้น ซ่งสือชูมองไปทางป่าบนภูเขาทีหนึ่ง พร้อมกับมองไปทางสร้อยข้อมือของตนทีหนึ่งภายในมิติยังมีสัตว์อีกกลุ่มหนึ่ง ปล่อยออกมาตอนกลางคืนก็พอ หากไม่ได้ใช้จะเป็นการดีที่สุดแต่หากได้ใช้ก็ต้องเพื่อฆ่าปิดปากคนเท่านั้น เรื่องสัตว์มีสติปัญญานี้ซ่งสือชูรู้สึกโดยสัญชาตญาณว่ายิ่งคนรู้น้อยก็ยิ่งดี มองไปทางกู้จิงหยวนคนผู้นี้ ข้าปิดปากไม่ได้ แม้เขาจะตัดเหตุการณ์บางส่วนเมื่อตอนที่พาซ่งวินกลับมาทิ้งไปแต่นกแก้วที่อยู่ด้วยนั้นไม่ได้โง่เสียหน่อยคิดว่ามันเล่าซ้ำไม่ได้หรือ บุรุษผู้นี้ นึกถึงคำพูดที่เขาพูดกับซ่งวินเมื่อตอนอยู่เพียงลำพัง ภายในใจของซ่งสือชูรู้สึกอบอุ่น ในชาติหนึ่งของคนเราหาคนจูงมือง่ายยิ่งแต่คนผู้นั้นก็ปล่อยมือง่ายยิ่งเช่นกันเงินก็หาง่ายยิ่งเช่นกันเพียงต้องทนความลำบากที่มากกว่าคนทั่วไปให้ได้ เพียงแต่คนที่รักใคร่กันนั้นหายาก โบราณกล่าวว่าสมบัติล้ำค่ายังหาง่ายกว่าคนรัก ส่วนมากก็เป็นเช่นนี้ มองไปทางหวังหลินกับท่านหญิงหลินอันพวกเจ้าทั้งสองดูแลตนเองด้วย ในระยะนี้รู้เรื่องการเก็บเกี่ยวมันฝรั่งล้วนมีความเสี่ยงมาก วางใจเถิดข้าไม่มีทางปล่อยให้เขาเกิดเรื่อง ในมือท่านหญิงหลินอันกำดาบใบตรงไว้แน่นดาบสะท้อนแสงจนเกิดเป็นแสงเงินวาบขึ้นมา หวังหลินมองไปทางท่านหญิงหลินอันรอยยิ้มในแววตาเต็มไปด้วยความอบอุ่น ซ่งสือชูกลอกตามองบนนางเป็นห่วงหวังหลินหรือ นางกังวลท่านหญิงหลินอันมากกว่า ระหว่างท่านหญิงหลินอันกับหวังหลิน นางให้ความสำคัญกับคนที่ร่วมกันมานานมากกว่านิสัยและทัศนคติของท่านหญิงน้อยค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปตามนาง ยามราตรีค่อยๆปกคลุมท้องนภา คนในหมู่บ้านก็เริ่มกินข้าวกินข้าวเสร็จก็เริ่มจัดการมันฝรั่งที่นำกลับมาขบวนแรก การเก็บตุนมันฝรั่งก็มีเงื่อนไขต้องเก็บในห้องใต้ดิน โชคดีที่ลานบ้านของคนในหมู่บ้านต่างก็ใหญ่การขุดห้องเก็บของใต้ดินก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นัก ท้องฟ้ายามค่ำคืนว่างเปล่า ดวงดาวเริ่มจางหาย ดวงจันทร์ถูกเมฆครึ้มปกคลุม ท่านหญิงหลินอันเดินออกไปนอกหมู่บ้านกับหวังหลิน ไม่นานนักก็ได้ยินเสียงร้องของนกกาเหว่าท่านหญิงหลินอันขานตอบด้วยการเลียนเสียงนกกาเหว่า ในยามค่ำคืนสายตาของหวังหลินมองไปทางท่านหญิงหลินอันอยู่ตลอด ท่าทางการเคลื่อนไหวของนางมีชีวิตชีวาอย่างยิ่ง ความชื่นชอบในใจของหวังหลินเพิ่มมากขึ้นอีกแล้ว รออยู่ภายใต้แสงยามราตรีเสียงนกเสียงแมลงดังต่อเนื่องเป็นเวลานานทันใดนั้นก็มีแสงวับสว่างขึ้น ท่านหญิงหลินอันจูงมือหวังหลินเดินไป สามร้อยคนบนตัวทุกคนต่างถือห่อผ้าไว้คนละใบอายุของพวกเขาไม่มากดูท่าเพียงสิบกว่าปีเท่านั้นเป็นช่วงอายุที่มีโอกาสฝึกฝนสำเร็จมากที่สุดดวงตาเป็นประกายมองไปทางท่านหญิงหลินอัน ท่านหญิงผู้เป็นหัวหน้านำทุกคนคำนับท่านหญิงหลินอัน คนด้านหลังต่างก็ประสานมือค้อมศีรษะคำนับ ท่านหญิงหลินอันโบกมือพาคนเดินเข้าไปในเรือนตระกูลซ่ง ลานด้านในไม่ใหญ่นักแต่ก็สามารถรองรับสามร้อยคนได้ แน่นอนว่าไม่ใช่จะจัดให้คนอยู่ที่นี่เพียงหาที่หยุดพักผ่อนและจัดระเบียบเสียก่อนต่อให้เป็นหน่วยกล้าตายเป็นหน่วยฝึกพิเศษก็เป็นคนมีร่างกายยังต้องการพักผ่อน